พ่อสักวัน
พอเจ้าก่อนตี
เออ
เออไปแต่พออยู่ดอก
ใบใบปอมาแล้ว
ตีใบปอมาแล้วตี
มารับใบปอใบปอมาแล้ว
โอ้ยตายแล้วจะได้ไปเห็นใบปอตี
คุณแม่คุณแม่เซินไปปูสาดนั่งข้างล่างเบิ่งใบปออือ
ตี แต่แม่จะไปถามมึงข้างล่างเด้อสัน
แมนเออ
ใบปอมาแล้วแม่กระซิบ
มาแล้วมาแล้วเออพอก่อน
เออพอก่อนตี
ไปเสร็จตัวก่อนอาบน้ำเสร็จแล้วเออ
โอ้มาสันไปไปลาไปลาไป
มาบัดนี้
และช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปนำพาทุกๆท่านมาพบกับศิลปินสาวผู้นำทีมงานครับ เสียงประมือต้อนรับการมาของราชินีรถแห่ ใบปอ รัตติยาเมืองย่าโมครับ
ใบปอรัตยาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนกับพี่น้องขาเกือบเป็นไซสุดบ่ได้ ขันสิบแตกทั้งหันนี่ก็อย่าว่าข่อยเด้อ ทั้งที่รู้ดีว่าอ้ายมีเมียแต่ข่อยมันนิสัยเสียมีเมียข่อยก็บ่สน ได้แต่แอบมองแอบจ้องห้องใจอีกคนไผว่าข่อยก็บ่สน ยอมทนให้คนนินทา ไม่อยากแกล้งใครเพราะมันไม่ดีห้ามใจบ่ได้สักทีคนที่เขามีภรรยา มีลูกหญิงชายหัวใจของค่อยอิจฉาอยากไปแย่งเขาเอามาแต่มันบอกกล้าสักที นิสัยบ่ดีวันนี้จะเป็นจังใด ทั้งที่ผู้ชายเป็นโสดก็ยังมากมี แต่ว่าใจฉันเป็นยังมันบ่มักดี พ่ายแพ้แก่เขาทุกที่คนที่มีภรรยา ทั้งที่รู้ดีว่าอ้ายมีเบียแต่ข่อยละมันนิสัยเสียมีเมียข่อยก็บ่ว่า บ่ย่านดอกบาปมันบ่ขี้สร้างสูบยา ถึงแม้อายมีภรรยาขอมาเป็นชู้ทางใจ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านโซโคโซคนค่ะมื้อนี้ เต้นอยู่เฮือนไผเฮือนมัน เดาอยู่เฮือนไผเฮือนมันเพิ่นว่าบ่ให้ใกล้กันว่าซั่นเด้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิสัยบ่ดีวันนี้จะเป็นจังได ทั้งที่ผู้ชายเป็นโสดก็ยังมากมี แต่ว่าใจฉันเป็นยังจังบ่มักดีพ่ายแพ้แก่เขาทุกที คนที่ มีภรรยา ทั้งที่รู้ดีว่าอ้ายมีเมียแต่คอยละมันนิสัยเสียมีเมียคอยกะบ่ว่า บ่ย่านดอกบาปมันบ่ขี้สร้างสูบยาถึงแม้อ้ายมีภรรยาขอมาเป็นชู้ทางใจ บ่ย่านดอกบาปมันบ่ขี้สร้างสูบยาถึงแม้อ้ายมีภรรยาขอมาเป็นชู้ ทางใจ สัวสัวจักบานนะคะพี่น้องค่ะ
ปาด
ขอบคุณเสียงโอ้ยแม่นหยังละบาทเนี่ย
นี่บ่สาวใบปอใบหยาดใบหยังนั่นน่ะ
ผู้ใดละบาทเนี่ยคือเป็นตาตอดปวดแท้
แม่เจ้าภาพบ่เป็นแม่งอด
แม่เจ้าภาพ
กับลูกกับหลานนี่ละเออมันมามันบอกว่ามันมักใบปอบักผัวฝรั่งอยู่ประเทศนอกมันตาย
เออ
มันเลยมาจ้างใบปอไปงั้นแน่
เออเออ
เยอรมันอยู่เยอรมันว่าสั้น
อยู่เยอรมัน
เออ
ป้าดคนเยอรมันประเทศแท้เพิ่นใส่สุดจังสี่ตัวนี้เนาะเมืองนอกข่อยก็บ่เคยไปเนาะ
อืม แม่เขาใส่จังสีลาเดี๋ยวนี้
เออ
เขาบอกว่าไล่แรกใส่ซ้ำนี่ไปก่อน <laughs> ไล่ที่สองจังใส่ไหม
<laughs> ไล่แรกว่ามีเงินเสาสุดใส่ซ้ำนี่ไปก่อน
เออ แมน
เออพี่น้องอุดหนุนนี่ละไล่นากะจังว่ากันเนาะแม่นบ่ล่ะ
แมนค่ะ
เออ
โอ้บัดนี้อุปาด
ป๊า ด
ปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันขึ้นซื้อว่าจังไหนก็คุณแม่เจ้าภาพก็ได้
ด ชื่อแม่เกสรตัวละ
แม่เกสรมาตาเยอรมัน
แม่เยอรมัน ผัวตายเลยมาจ้าง
แม่ ผัวตายตี
เออค่ะ
อีแม่อีแม่
เออ
อีหลานี่ก็บ่ทันได้ผัวจักเทีย
ตี
อันผัวฝรั่งนี่ดีบ่
ว้าย มันก็ดีแล้วเนาะล่ะ
เป็นไดเป็นได โอ้มันมักพาขับรถ ขับรถอย่างเดียวเลย
บอแมนบอแมนบอแมนบ
นี่ยัง
ู
บูอ๋อมันบูมันมักตีคน
บอแมนบอแมน
นี่ยัง
บู
อย่างน้อมันโอ้โอ้ย
ขอยน่ะนะขอย โอ้ บอกว่าได้ติ
พวนาร้านกับหัวอยู่มึงหูจักอยู่บ่ค่อย
นึกว่าบู้บู้ รู้จักคุยบ่ล่ะ
ฮะ วาย บ่หูจักสันตัว
บ่ฮู้จักจักนี่ล่ะก็ว่าบ่ฮู้จักสันตัว
บ่หูจักเอาไหม หูจักอยู่บ่ค่อย บ่จ้า เอ
เออ
อจักสันนะเนาะ
ร้านไฟผู้ดีคือหยังนี่
ออกไล่สดเนาะพอสิว่าปาดให้เฮียนนี่มาสอนเด็กหน่อยหูจักแต่ไว้แต่พอสิว่า
เออ กสิว่า
มันมันบ่ได้อันนี้มันมันเรียนรู้เองมันบ่แม่เกสร
แม่เรียนรู้เอง
เป็นหยังมันหีเขี้ยวได้เจ้านี่บ่
แม่แหละได้แม่มันเต็มเต็มนี่ละ
เออโอ้ยว่าที
ไปอยู่เมียงนอกเมียงนาน่ะก็โอ้ยการแต่งตัวเมียงนอกเขาก็แต่งจังซี่แล้วสบายสบายอ่ะ
เออ เออ สบายสบายป้าดมิ่งนอกใส่จังซี่
เออ จะว่าจะเปิดแหง
สะพ่อข่อยอินเตอร์ข่อยอินเทนอะไรไม่ใช่สาอยู่ในบ้านนี่เราก็ใส่จังซี่แปลว่าเราเคยได้ผัวฝรั่งมาก่อนต่อกันเนาะ
แม่นแต่ว่าแม่แม่ไปนั่งอยู่ข้างเฮียนว่างัน
อิหยัง เออเป็นหยังล่ะ
ตอนแรกเขาว่าเอาใบปอกำลังที่คืนใบปอกำลังที่คืนแต่ว่าได้ยินเสียงอันหนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบใบปอเฮ็ดหยังสันเด คือฮึบฮึบจังสี่สนะ
โอ๊ยเป็นหยังจังมาเบาออกไล่สดให้คนได้ยินน้ำจะบ่เห็นตินมข่อยน้อยบักใหญ่นี่บ่แม่นนม
ใส่หันหลังมาก็นะพอเป็นสารได้คือแห่นี่แต่ว่ารูดได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นนมข่อยที่สุดมันดันขึ้นมา